สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้ที่บ้านสวนนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูตั้งนานนะคะ สวัสดีค่ะ เช้านี้พี่แรงมาอยู่กันที่บ้านสวนของคุณหมอนะคะ วันนี้มาอัปเดตสวนให้ชมกันค่ะ บ้านสวนพอเพียงค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้นบัวที่เราปลูกไว้นะคะ ก็เริ่มที่จะมีใบขึ้นเยอะแล้วนะคะ นี่ถ้า ปูไม่กัดนะคะ ก็คงจะเต็มสระแล้วนะคะ ที่สาเหตุที่บัวนี้ไม่เต็มสระก็เพราะว่าช่วงเมื่อกี้นี้นะคะ ปูเนี่ยก็คือมาลงกันเยอะเลยนะคะ ตัวปูนะคะ ปูนานะคะ มาลงแล้วก็กัดต้นบัวนี่เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เช้านี้ก็จะเป็นบรรยากาศสบายๆค่ะ วันนี้ฝนตกแต่เช้าค่ะ ค่ะ ฝนตกตั้งแต่ตีสองตีสามนะคะ ช่วงนี้ก็เพิ่งหยุดตกนะคะ เช้านี้ก็เลยบรรยากาศดีค่ะ ที่สวนนะคะก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ ทำที่นั่งเล่นนะคะ ลูกๆของคุณหมอก็ทำที่นั่งเล่นไว้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปลนอน ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งนะคะ แล้วก็จะมีป้ายเล็กๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เขียนชื่อป้ายนะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นข้างๆนี่ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ เป็นแปลงนาค่ะ วันนี้ก็กะว่าจะหว่านข้าวนะคะ พอดีฝนตก ฝนตกเมื่อคืนนี้รถไถลงไม่ได้นะคะ ก็เลยแบบพักงานไว้ก่อนนะคะ นี่วันนี้ก็กะว่าจะมาพากันมาหว่านข้าวนะคะ นี่บรรยากาศก็สบายๆค่ะ นี่เลย ถ้าใครอยากสบายก็มานอนมุมนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปลไม้ไผ่นะคะ ส่วนทางนี้นะคะก็จะเป็นเก้าอี้เก้าอี้นั่งนะคะ ที่ เราเคยทำคลิปให้ชมกันนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะมี ก็มีลูกๆของคุณหมอนะคะ มาทำ ขนมจีนนะคะ น้ำยา วันนี้ก็แบบว่า เราก็จะได้เมนูขนมจีนน้ำยากันนะคะ นี่บรรยากาศบ้านสวน อ๋อ อัปเดตตรงนี้ใหม่หน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือทำใหม่นะคะ ใช้วัสดุที่เหลือใช้จากบ้านหลังเก่านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น กรอบของหน้าต่างนะคะ เป็นบานหน้าต่าง ก็เลยเอามาทำเป็นรั้วนะคะ นี่ นะคะ ทำเป็นรั้วไม้นะคะ นี่ค่ะ นี่บรรยากาศก็สบายๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีเพื่อนมานั่งเล่นด้วยนะคะ ก็จะเป็นท่านปลัดนะคะ มานั่งเล่นด้วยนะคะ รถก็กำลังเดินทางมาวันนี้มากันสามคันเลยนะคะ อ่า เพื่อนๆ ชาวฟิตเนสนะคะ ก็มาเยี่ยมชมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่นั่งสบายๆ เดี๋ยวจะพาขึ้นชมบ้านนะคะ นี่พี่วัดทำอะไรคะ กินขนมจีนเหรอคะ
ขนมจีนจ้ะ
อ๋อ กินขนมจ
อร่อยมากี
น อันนี้คุณคุณแม่เอ่อซึ่งเป็น
คุณหมอ
คุณหมอนะคะ ท่านก็ได้ทำ
อร่อยมากเลย
ทำไว้ให้นะคะ วันนี้ลูกๆพากัน มากิน
เชิญครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ขนมจีนนะคะ เป็นเมนูขนมจีน นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาตีนไก่นะคะ สวยมาก น่ากินมากๆเลย วันนี้เราก็จะมาปิกนิกกันที่บ้านสวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผลไม้ป่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกท้อนะคะ อันนี้รสชาติเปรี้ยวนะคะ ใครเคยกินบ้างคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะคะ แล้วก็จะมีผักด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมีส้มตำด้วยนะ นี่ส้มตำ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าของพี่ไม้นะคะ พี่ไม้พี่ลมพรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านๆนะคะ สบายๆค่ะ วันนี้มีปิ้งไก่ด้วยเหรอคะ
วันนี้มีแขก
<laughs> สวัสดีค่ะ
มีแขกรับเชิญด้วย
วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยค่ะ อันนี้อบอุ่นค่ะอบอุ่น
แบบว่าเชิญมาหลาย
สบายๆค่ะ
หลายครั้งแล้วแต่ว่าวันนี้อากาศดีเลิกดี
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่เป็นห้องน้ำค่ะ ก็จะเป็นบ้านแบบมินิมอลสบายๆค่ะ ก็มีพัดลม อันนี้ก็จะมีห้องนอนด้วยนะคะ มีตู้เย็น
ถ่ายยังถ่ายยัง
บรรยากาศก็จะเป็นสบายๆประมาณนี้เลยค่ะ
ยังซื้อข้าวเหนียวมาอยู่เอามาสองกิน
นี่
<laughs>
ยันบ่มีนอน
นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งที่แบบว่าเราชอบจะมานั่งกันตรงนี้นะคะ
นึกว่าวันนี้จะให้เอ่ออะไรนะเอามือสามัคคี ดำนา
วันนี้เขาไม่มาปั่นให้
อ๋อ
วันนี้เขาไม่มาปั่นให้ค่ะ ก็เลยแบบโอ้ยไม่ได้ลงทุ่งนาเลย <laughs> ค่ะ
วันวันหลังเนาะค่ะ
ไว้ไว้ไว้วันหลังค่ะ วันนี้เตรียมมือมาอย่างดีนะคะ
วันนี้วันนี้ เตรียม
<laughs> เตรียมมาลุยๆแบบอืมเสียดายมากเลยไม่ได้ลุย
ลุยมาเลยนะ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ
มาแต่เช้าแล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตให้ชมกันใหม่นะคะ วันนี้ก็จะไปกินขนมจีนให้อิ่มหนำสำราญก่อนค่ะ
มีอีกที่หนึ่งนะตัว มีมีอยู่ในภูอีกที่หนึ่งทำแต่ทำเหมือน
สวัสดีค่ะ